สวัสดีครับพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสู้คู่ทุกคนครับ ขอกัดคือเก่าครับกับสไตล์บวุฒิครับ สำหรับคลิปนี้ครับสิพาพี่น้องมาทำเมนูอาหารพี่น้อง โดยมีไหหน่วยหนึ่งครับ นั่นคือไก่อบโอ่งครับพี่น้องไก่อบโอ่งครับ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ ไหก็พร้อมแล้วครับ เพื่อสิฉลอง ครบ 1,000 Subscribe ของสไตล์บาวุฒครับพี่น้อง โอ้ฝนตกพี่น้องเหมาะกับการอบ ไก่อบโอ่งเลยครับพี่น้อง บรรยากาศฝนตกลินครับพี่น้อง โอ้ ลินไปป้อยฝนตกลิน เอาไก่ลงแล้วพี่น้องมาเนี่ยส่งตูครับ อยู่คนละข้าง ใช้เวลาจากนาทีก่อนนี่
ประมาณ2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมงกูนะ2 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ2 ชั่วโมงก็ได้ตื่นอย่างใส่นี่เนี่ยบ่ เอาอย่างใส่แน่
เติมถ่าน
ฮะ
เติมถ่าน
ท่านก็ไม่ยัง นะ
มะพร้าว
โอ้มะพร้าว ยอดลงไป พอดีพอสำนี่ โอเคเนาะ พี่น้อง เอาใกล้ลงเรียบร้อยแล้วครับ ไฟก็ติดบึ้มๆแล้วพี่น้อง ปิดฝาบาดนี่ ที่มันควันนี่ เอามะพร้าวโรยนะครับเด้อพี่น้องเด้อเอาความกลิ่นหอมของมันครับ
สีมันสีงาม
สีสวย ปิดฝา อยู่ทงไฮ่ทงนาพี่น้อง ฝนตกลิ้นปล่อยๆครับ เหมาะกับบรรยากาศเลยพี่น้อง สุกแล้วครับพี่น้อง หอมขนาดเลยครับโอ้ยสองตัวครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยครับ โอ้กลิ่น สุดยอดเลยพี่น้อง ไปพี่น้องมานี่ไปกินนำกันครับพี่น้อง กินฉลอง 1,000 ซับสไครบ์นำกันครับพี่น้อง สุขีมั่นเสมอมั่นเครือใหม่ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อพี่น้องเด้อ ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายท่านผู้ชมสู่คู่สู่คนครับ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวก็ดีครับพี่น้อง พี่น้องทางต่างประเทศครับ สำหรับมื้อนี้ครับ สไตล์บ่าววุฒิครับ สิพาพี่น้องมากินไก่อบโอ่งครับพี่น้อง ตัวบักใหญ่ครับ ไก่อบโอ่ง โอ้โหพี่น้อง เหลืองอ่องต้องครับพี่น้อง กรอบก็กรอบครับ มื้อนี้กินฉลอง 1,000 ซับสไครบ์ครับพี่น้อง ของสไตล์บ่าววุฒิครับ ครบ 1,000 เลยเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอขอบคุณพี่น้องเด้อที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้สไตล์บ่าววุฒิมาตลอดครับผม อย่าเฝ้าถิ่มเฝ้าปะกันเด้อครับเด้อ มาพี่น้องมา บ่ต้องรีรอครับพี่น้อง มากินนำกันครับพี่น้อง ไก่อบโอ่งครับ แกล้มครับ ตำบักถั่วครับพี่น้อง มื้อนี้ พุ่นน่ะ ยามตอนแลงๆครับพี่น้อง กินข้าวแลงครับ มา บ่ต้องรีรอพี่น้อง มา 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 แซ่บๆนำกันครับ มา ลงมือเลย โอ้ย กินข้าวแล้วพอ ถึงบ่ครับ จิกเลย จิกเลย เอาไว้ข้างลุ่มเลยจิกข้าว พี่น้อง อย่าเพิ่งปะเพิ่งถิ่มกันเด้อพี่น้องเด้อ รักน้อยๆแต่ขอให้นานๆนะครับ ปีกมัน โอ้ แซ่บหลายพี่น้อง กรอบมากครับ อุ้ย โอ้โห ยอดครับ นี่หมากแข้งพี่น้อง ยอดหมากบวบครับ โอ้ กรอบคักเนาะ เอ๊ะ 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 อยู่แล้วไป หนังก็กรอบ อยู่นะครับ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง ที่ติดตามครับผม จนมาฮอด 1,000 ซับสไครบ์ในมื้อนี้พี่น้องเนาะ <coughs> โอ้ ดีใจหลายครับ ฮอด 1,000 แล้วบัดนี้ก็ยังอีกด่านหนึ่งพี่น้อง เอา สู้ต่อไปครับ ติดตามต่อคลิปหน้าครับ คลิปนี้กินไก่อบโอ่งฉลอง 1,000 ซับสไครบ์ของสไตล์บ่าววุฒิครับพี่น้อง ติดตามต่อคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นะครับ สวัสดีครับ